อะไรอะเอาพี่จุ๋มมา
อะไรนะ
อ่ะพี่สา
ค่ะ
ผ่านวันเกิดใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะวันเกิดปีนี้
ก็ก็ถือว่าเป็นปีที่ happy มากค่ะคือถึงแม้ว่าอาจจะแบบไม่ได้เจอใครหรือว่า เอ่อต้องบอกว่าจริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะต้องถ่ายละครแต่พอมันมีเหตุโควิดอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบ ไม่ได้เจอใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเอ่อทานข้าวกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเรียบง่ายค่ะไม่ได้ไปไหน ค่ะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นปีที่แบบ happy ค่ะ อือหือ
มีเออมีอะไรพิเศษให้กับเราไหมสำหรับปีนี้เนาะ
ถามว่ามีอะไรพิเศษไหมจริงๆแค่ แค่รอดปลอดภัยจากโควิดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราพิเศษมากแล้วอ่าฮะ
เออ ก็ถือว่ายังโอเคใช่ไหมสำหรับเราอะไรเงี้ยในในสถานการณ์แบบนี้
ไม่ไม่ได้คาดหวัง ก็ก็ยังโอเคค่ะ
คนรอบตัวด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ทั้งทั้งเราและครอบครัวก็ยังโอเคกันอยู่ค่ะแต่ก็ลุ้นตลอดเหมือนกันเพราะว่าด้วยการทำงานที่ทุกอย่าง
อืม
มันมันควบคุมไม่ได้อะมันอาจจะแบบต้องเจอความเสี่ยงตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามระวังตัวเองเต็มที่ save ตัวเองเต็มที่เพราะว่าเออ save เผื่อแบบคนที่บ้านและครอบครัวด้วยอะค่ะ
แบบนี้เรามีอาการ panic บ้างไหมเพราะบางทีมัน
ค่ะ
เราต้องอยู่กับอ่าเขาเรียกว่าอยู่กับมันอะเนาะอยู่กับความเสี่ยงอะไรเงี้ยเรามี
อือหือ
panic บ้างไหมแบบระแวงกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ก็จะ มีบ้างแต่ว่าช่วงแรกๆยอมรับเลยว่าแบบที่บ้านเป็นกันเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็คือจนจนต้องแบบไปหาหมอกันเลยค่ะแต่แต่หนูไม่เป็นนะคะอืม
ก็ถือว่าอ่าแต้มบุญเนาะ
แต่แต่ตอนเนี้ยก็ถือว่าแบบโอเคขึ้นโอเคขึ้นหลายๆอย่างแล้วค่ะ
แต่ปีนี้เพื่อนก็ให้เค้กว่า
อวยพร ปีนี้
มีผัวมาแน่
มาแน่
อ๋อน้องใช่ไหม
เอ อ
น้องน้องให้
ทุกคนโฟกัสอ่ะทุกคนโฟกัสเออ
ใช่ใช่ใช่ ทุกคนโฟกัสจริงๆก็แบบเหมือนหลายคนก็อวยพรแบบเนี้ยกันหลายปีแล้ว
อ๋อแต่ปีนี้มาแน่
แต่ ใช่ปีนี้ก็เหมือนกับว่า เขาเรียกไงบิ้วกันทุกปีอยากให้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันบิวขึ้นมาปีนี้พี่สา
จริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากมี <laughs> ก็อยากมีแต่พอมันมีโควิดแล้วมันก็ยิ่งแบบยากกว่าเดิมอย่างเงี้ย
มันไม่เจอใครอย่างเงี้ยเหรอ
ปกติเป็นคนที่ออกบ้านค่อนข้างยากอยู่แล้วด้วยอะค่ะ
เออ
เป็นคนที่เจอคนยากอยู่แล้วอะ
เวลาคนบิวบิวเขาแบบเอ้ยแนะนำคนนู้นคนนี้ให้เรา
มีเขายอดมาให้เราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีไง ก็ไม่มีมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนน่าจะเริ่มกลัวแล้วแหละว่าแบบไม่กล้าแนะนำอะไรด้วยอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
เออเพราะเราสแกนเยอะไงหรือว่ายังไง
ก็ไม่ได้เยอะแต่เพียงแต่ว่าเป็นคนที่แบบถ้าถ้าไม่เคยเจอหรือไม่รู้จักเราก็จะไม่กล้าคุยจะไม่จะรู้สึกว่าแบบไม่รู้จะคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆนะตอนนี้คือก็คือโสด
อืม โสดค่ะ
แต่ก็หลายๆคนก็เชียร์
อืม
กับมี
ค่ะ
อยากให้มีเนาะ
โอ้
กับมีอีกแล้ว
ก็โอ๊ยอันนั้นเพื่อนแบบสนิทกันมากจนอืมเราก็ไม่รู้จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็สนิทจน ก็สบายใจอะเนาะที่จะแบบเออทำงานด้วยกันหรือไปไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นเพื่อนกันค่ะ
บ้านก็อยู่ใกล้กัน
ใช่บ้านก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใกล้กันอือหือ
อย่างเราเห็นกระแสไหมคะที่คนกลับมาจิ้นอีกครั้งเพราะเขาโสดด้วยอะไร อย่างเงี้ยได้คุยกันไหม
ก็ก็เห็นเห็นบ้างค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้คุยส่วนตัวแต่ในเรื่องของแบบอ่ะอย่างตอนนี้มีถ่ายละครด้วยกันอยู่ด้วยนะคะก็
อืม
มันก็อาจจะมีที่แบบเหมือนคนที่แบบเขาเชียร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยด้วยการทำงานหรือว่าความสนิทของเรามันรู้สึกว่าเออมันสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
มันสนิทกันเกินไป
อือฮึ
เกินเกินไปกว่า
กว่าคำว่าจะมาคบกันเป็นแฟนอ่ะฐิสา
อย่างนั้น
เออเราก็ไม่ได้ไม่ได้มองในมุมอะไร หรือว่าที่ที่จะคิดอะไรที่มันแบบนั้นนะคะ
อืม
อือหือ
แต่อนาคตก็ไม่ได้มีลุ้นใช่ไหมอนาคตไม่มีลุ้นเลยใช่ไหม
คือเป็นเพื่อนกันแล้วมันก็สบายใจ
แต่มันต่างคนต่างโสดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พูดแบบนั้นดีกว่าอนาคตก็คือเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะอือหือแต่แต่ตอนตอนนี้ก็เชื่อว่าเรากับเขาก็สบายใจที่จะแบบเอออยู่กันแบบนี้อะไรเงี้ย
อยู่ในตรงสถานะนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อือหือ
อย่างกลับมาถ่ายละครร่วมกันสนิทกันมากขึ้นไหมคะเหมือนแบบ
ก็สนิทกันอยู่แล้วนะคะ
อืม
เออแต่พอถ่ายละครมันก็อาจจะ เขาเรียกว่าไง เออสบายใจที่จะแบบทำงานด้วยกันหรือว่าเวลาแบบเหมือนเหมือนเล่นซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน มันแบบค่อนข้างสบายใจอยู่แล้ว
ปรึกษาปัญหาแบบชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่ค่อยเขาก็ไม่ค่อยคุยแบบนั้นนะเหมือนเขาก็
ความรักอะไรอย่างงี้ไหม
happy กับชีวิตโสดของตัวเองอยู่ด้วยอะค่ะ
จริงๆเราเก่งไหมครับเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้มันก็เคยจิ้นกันมาแล้วรอบนึง
อืม โอ้ไม่เกรงเลยค่ะไม่เกรงเลยยัง
ไม่เก่ง
ก็ อย่างอย่างตัวเราเองก็รู้สึกว่าเออก็ก็ขำดีก็น่าก็น่ารักดีนะที่เขาจะแบบเหมือนจิ้นกันอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็เชื่อว่าทั้งเราและเขาก็รู้สึกว่าแบบเออก็สบายใจที่เป็นเพื่อนกันแบบนี้แหละ อือหือ
ฟังแล้วไม่ดูแบบว่าทำให้บิวขึ้นเลยเนาะกระแสเชียร์
มันเหมือนปิดประตูเลยเนาะแบบ
คะ ไม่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 ได้แบบเออไม่ได้อยากปิด หรือว่าไม่ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะปิดตัวเองขนาดนั้นนะคะอือหือแต่เพียงแต่ว่าเออตอนนี้มัน happy กับแบบเนี้ย แล้วก็ไม่น่าไม่น่าจะคิดอะไรกันนะคะอือหือ
โอเค
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
insert ค่ะ insert สวยๆ insert ถ่ายรูปสวยๆค่ะ